ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและสาธุชนทุกท่าน ร่วมงานฉลองการก่อตั้งวัดพุทธธรรมครบ สามสิบห้า ปี และร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างศาลาทรงไทยณวัดพุทธธรรม เมืองวิลโลบรูก รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมในช่วงภาคเช้า เริ่มตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าเป็นต้นไป โดยมีกิจกรรมการสวดมนต์ทำวัดเช้า สมทานศีลห้าฟังธรรม พิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชวัดครบ สามสิบห้า ปี พิธีถวายสังฆทาน พิธีทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเพล จากนั้นสาธุชนทุกท่านร่วมรับประทานอาหารกลางวัน และในเวลา สิบสามนาฬิกา จะเป็นพิธีทอดถวายผ้าป่าสามัคคี ร่วมสร้างศาลาทรงไทย พระสงฆ์อนุโมทนากถาให้พร เป็นอันเสร็จพิธี ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่ วัดพุทธธรรม เลขที่ แปดเก้าหนึ่งศูนย์ South Kingery Highway Willowbrook Illinois หกศูนย์ห้าสองเจ็ด เบอร์โทรศัพท์ หกสามศูนย์ เจ็ดแปดเก้า แปดแปดหกหก ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอานิสงส์แห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำมาดีแล้วนี้ จงมารวมกันเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยหนุนส่งให้ท่านสาธุชนทั้งหลายและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่แจ่มใสเบิกบาน ปราศจากโรคาพยาธิ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และภยันตรายทั้งปวง มีอายุยืนยาว ร่ำรวย ร่ำรวย และเจริญในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เทอญ
ขาบารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส